รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ถือเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดณวันนี้ตกอยู่ในสภาพการของสโมสรฟุตบอลที่ประสบปัญหารุมเร้าหนักหน่วงทั้งในสนามและนอกสนามอย่างแท้จริงโดยเฉพาะปัญหาเรื่องระบบบัญชีการเงินภายในองค์กรที่มีหนี้สินมหาศาลผ่านการปล่อยปละละเลยของเจ้าของทีมชาวอเมริกันในนามของตระกูลเกลเซอร์ที่เลือกจะโยนหนี้จากการกู้เงินมาซื้อสโมสรให้เป็นภาระของสโมสรแบบเต็มๆและจากนั้นมาเป็นเวลา 19 ปีตระกูลเกลเซอร์ก็ไม่ได้มีแนวคิดที่จะใช้หนี้เพื่อลดเงินต้นทุนให้เบาบางลงมีแต่กอบโกยเข้าส่วนตัวปันผลกับการจ่ายดอกเบี้ยหนี้ไปตามรอบก็เท่านั้นไม่ได้มีการบริหารใดๆเลยที่เป็นสัญญาณว่าต้องการให้ทีมเคลียร์หนี้สินได้จริงจังจนทุกอย่างเริ่มมาแจ็คพอตเอาในวันนี้ที่เปรียบเสมือนตระกูลเกลเซอร์ใช้เวลาในการสูบผลประโยชน์จากการกินบุญเก่าของสโมสรจนแทบไม่เหลือสักหยาดหยดพวกเขาจึงทำการถ่ายโอนอำนาจบริหารไปไว้กับ Ineos Group ผ่านการจำหน่ายหุ้นบางส่วนออกไปซึ่งก็ต้องย้ำอีกนะครับว่าเงินจากการขายหุ้นให้กับ Ineos ถือเป็นรายได้ของตระกูลเกลเซอร์หาใช่รายได้เข้าสโมสรหากจะเรียกได้ว่าตระกูลเกลเซอร์เป็นเสือนอนกินมาตลอด 19 ปีที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็คงไม่ผิดนอกจากนั้นแล้วยังมีข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจรายงานโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยระบุว่าตระกูลเกลเซอร์ยังถือครองทางเลือกในการขายสโมสรที่กุมความได้เปรียบเอาไว้มหาศาลอยู่ด้วยนั่นคือหากมีการประกาศว่าพวกเขาจะขายสโมสรแบบขายขาดนับจากวันที่มีการประกาศไปอีก 6 เดือน Ineos Group จะได้สิทธิ์ในการยื่นซื้อก่อนเป็นเจ้าแรกแต่หากกรณีที่ Ineos Group เลือกจะไม่ใช้สิทธิ์ดังกล่าวภายในกรอบเวลาที่กำหนดแล้วมีนักลงทุนเจ้าอื่นที่เข้ามาติดต่อซื้อจะหมายความว่าตระกูลเกลเซอร์ยังสามารถบังคับให้เซอร์จิมแรดคลิฟปล่อยหุ้นออกไปได้ด้วยเพราะเป็นข้อตกลงที่มีกันไว้ตั้งแต่แรกที่ Ineos Group ตัดสินใจเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรเพื่อร่วมบริหารทั้งนี้ตามข้อมูลที่บลูมเบิร์กรายงานไว้คือเซอร์จิมแรดคลิฟสนใจที่จะซื้อหุ้นเพิ่มแน่นอนหากว่าตัวเลือกนั้นถูกเปิดอย่างที่บอกครับว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือออปชั่นดังกล่าวนี้ในมุมนักวิเคราะห์ก็มีการมองกันว่าบางทีมันไม่ต่างอะไรกับสัญญาผูกมัดประเภทมัดมือชกใส่เซอร์จิมแรดคลิฟที่มีการลงทุนในหุ้นสโมสรไปแล้วส่วนหนึ่งแต่การที่ตระกูลเกลเซอร์ยังตัดสินใจจะยื้อโดยการไม่ปล่อยทั้งหมดอาจเป็นไปได้ว่าพวกเขาเองก็มองทางหนีที่ไล่เอาไว้หลายๆทางเพื่อผลประโยชน์ที่อาจได้รับอีกในภายภาคหน้าหากว่าคนของ Ineos Group ที่เข้ามาบริหารงานภาคส่วนฟุตบอลตอนนี้กำลังแก้ไขปัญหาที่ตระกูลเกลเซอร์สร้างเอาไว้เป็นดินพอกหางหมูเกือบ 20 ปี ที่แน่ๆก็คือเวลานี้ปัญหาวิกฤตการเงินการบัญชีของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคือของจริงนะครับหลายคนอาจไม่ตระหนักว่าจะวิกฤตได้อย่างไรในเมื่อก็ยังจ้างผู้เล่นโดยค่าเหนื่อยแพงๆได้อยู่อีกทั้งก็มีการลงทุนซื้อผู้เล่นเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ต้องอธิบายครับว่าวิกฤตการเงินการบัญชีของปีศาจแดงที่กำลังเกิดอยู่มันหาใช่มาจากความล้มเหลวในด้านการบริหารหากแต่เกิดจากการไม่บริหารเลยของตระกูลเกลเซอร์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาต่างหากพวกเขาเลือกจะดำเนินการสิ่งต่างๆไปตามวิถีของสโมสรที่เคยเป็นทีมมหาอำนาจเมื่อครั้งที่พวกเขาเข้ามากุมอำนาจใหม่ๆและกอบโกยผลประโยชน์จากสถานะของทีมประสบความสำเร็จที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเวลานั้นเป็นแบบเต็มที่แต่พอเวลาผ่านไปการที่พวกเขาไม่ได้มีวิสัยทัศน์หรือความตั้งใจที่ชัดเจนและนโยบายที่จะบริหารให้ทีมเท่าทันยุคสมัย ปรากฏเป็นผลลัพธ์ให้เวลานี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเหมือนองค์กรที่ย่ำเท้าอยู่กับที่ไม่ได้มีการพัฒนาหรือต่อยอดตัวเองให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงยังคงเป็นองค์กรที่ดำเนินงานประหนึ่งตนเองอยู่ในยุคที่ยิ่งใหญ่อยู่ต่อไปซึ่งย้อนแย้งกับสถานะในทางฟุตบอลที่พวกเขาเป็นในหลายปีหลังที่ถดถอยลงไป ไมค์แมกกัสเขียนไว้ในเดอะเทเลกราฟล่าสุดระบุว่าตอนนี้บรรดาสโมสรอื่นๆเองก็พยายามจับตามองสถานการณ์ของปีศาจแดงกันอย่างมากโดยเฉพาะสโมสรคู่ค้าที่เคยซื้อขายผู้เล่นกับยูไนเต็ดที่หลายทีมมักมีการสอดไส้เงื่อนไขการขายต่อหรือที่เรียกว่า sell on clause อันเป็นเงื่อนไขส่วนแบ่งเงินเปอร์เซ็นต์หากว่าทีมที่ซื้อผู้เล่นของปีศาจแดงไปแล้วในอนาคตสามารถขายผู้เล่นคนนั้นออกจากทีมก็จะต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์การขายตามสัดส่วนที่กำหนดกลับมาทางปีศาจแดงซึ่งจุดนี้ไมค์แมกกัสบอกว่าสโมสรต่างๆที่มีอดีตผู้เล่นของปีศาจแดงที่พวกเขาซื้อไปไม่นานและมีเงื่อนไขดังกล่าวกำลังมองหาลู่ทางจะใช้วิกฤตการเงินการบัญชีที่ปีศาจแดงกำลังมีข่าวลดรายจ่ายอย่างหนักในเวลานี้ผ่านการเลิกจ้างพนักงานและการตัดลดงบใช้จ่ายต่างๆอันเป็นที่ชัดเจนว่าแมนยูไนเต็ดต้องการกระแสเงินสดเข้าคลังสโมสรด้วยการอาจจะพยายามต่อรองกับทางปีศาจแดงเพื่อจ่ายเงินซื้อให้ยกเลิกเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์การขายต่อนั้นทิ้งไป ขณะเดียวกันข่าวที่ไมค์แม็กกัสรายงานออกมามันยังถือว่าไปสอดรับกับกระแสข่าวเรื่องตลาดช่วงหน้าร้อนกลางปีที่ว่าไม่มีผู้เล่นคนไหนเลยแม้แต่คนเดียวที่การันตีว่าสถานะปลอดภัยและจะไม่ถูกขายแน่นอนอาจจะยกเว้นแค่ตัวใหม่ที่เข้ามาช่วงหน้าหนาวที่เป็นช่วงเวลาการคุมทัพของรูเบนอโมริมแล้วที่สามารถยกเว้นได้แต่คนอื่นๆที่อยู่มาก่อนหน้ารูเบนอโมริมจะเข้ามานั้นต่างหากที่สื่อกำลังชี้เป้าหมายถึงว่าสถานะไม่ปลอดภัยและพร้อมถูกขายแน่ๆหากว่ามีทีมไหนยื่นข้อเสนอที่ดีเข้ามาให้พวกเขาพิจารณายกตัวอย่างก็เช่นบรูโน่ เฟร์นันเดสที่แม้จะเพิ่งได้รับการต่อสัญญาใหม่ไปเมื่อช่วงต้นฤดูกาลแต่ด้วยสถานการณ์ของสโมสรเวลานี้เขาเองก็ถูกยกว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สโมสรอาจต้องตัดใจขายหากว่ามีข้อเสนอยื่นเข้ามาซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะในแง่ของคุณภาพผู้เล่นชุดปัจจุบันนักเตะที่มีแนวโน้มดูสามารถปล่อยขายได้ของทีมจริงๆแล้วก็มีไม่มากยิ่งผู้เล่นที่มีมูลค่าสูงหากเกิดการย้ายทีมยิ่งต้องบอกว่าปัจจุบันยูไนเต็ดมีผู้เล่นในระดับดังกล่าวที่น้อยมากจนแทบจะใช้นิ้วมือเดียวนับได้ครบด้านประเด็นควันหลงจากการที่สโมสรกำลังจะมีการเลิกจ้างพนักงานอีกล็อตใหญ่หลายร้อยชีวิตรอบวันที่ผ่านมารูเบนอโมริมที่มีคิวออกสัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมนัดต่อไปที่จะพบกับอิปสวิชก็หนีไม่พ้นเช่นกันที่จะถูกนักข่าวถามความเห็นต่อประเด็นที่กำลังมีกลุ่มคนจำนวนมากต้องตกงานอีกระลอกหนึ่งโดยคำตอบของอโมริมถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะในท่าทีคำพูดนั้นเขาพยายามจะชี้ว่ามันหนีไม่พ้นเลยที่จะต้องบอกว่าผู้เล่นและทีมงานโค้ชในส่วนฟุตบอลก็มีส่วนอย่างมากต่อการตกงานของพนักงานในภาคส่วนอื่นๆเนื่องจากตัวเขานั้นเชื่อมั่นว่าหากผลงานในสนามออกมาดีไม่ย่ำแย่เลวร้ายสโมสรก็คงไม่ต้องมาเจอกับวิกฤตอย่างที่กำลังเจออยู่ในตอนนี้เป็นแนวทางการตอบที่ตัวเขาเองก็พยายามจะใช้สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นให้เป็นตัวกระตุกจิตสำนึกกระตุ้นสามัญสำนึกของผู้เล่นในทีมว่าพวกเขาต้องรับผิดชอบกับการทำให้ผู้คนหลายร้อยชีวิตต้องตกงานในครั้งนี้โดยกุนซือวัย 40 ปีตอบคำถามไว้แบบนี้ครับผมคิดว่ามันชัดเจนมากนะเราต้องแก้ไขปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในสโมสรแต่เช่นกันในช่วงเวลาแบบนี้ตัวเราเองก็ต้องตระหนักด้วยว่าเราเดินทางมาถึงจุดที่เราเจอในตอนนี้ได้อย่างไร มันเกี่ยวข้องอย่างมากแน่นอนกับการที่ทีมขาดความสำเร็จในภาคส่วนฟุตบอล ภาคส่วนฟุตบอลคือพลังขับเคลื่อนของสโมสรไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามสำหรับผมผมแค่ต้องการช่วยเหลือสโมสรผ่านงานในแผนกของผมเพื่อปรับปรุงทีมปรับปรุงผู้เล่นเพื่อประสบความสำเร็จมันเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนที่ต้องเห็นเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักหน้าค่าตากันต้องมาตกงานแต่เราต้องมีสมาธิในฐานะสโมสรเราต้องสำเนียกตัวเองว่าเราทำอะไรผิดพลาดจึงพากันมาอยู่ณจุดที่เป็นตอนนี้ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทุกคนมันยากพอแล้วเรามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายในสโมสรและมันคงง่ายกว่าถ้าหากว่าคุณมีทีมที่ทำผลงานได้ดีเก็บชัยชนะทุกคนก็คงรู้สึกง่ายหน่อยกับการเปลี่ยนแปลงแต่เวลานี้เรามีปัญหาทั้งภายในสโมสรและปัญหาในสนามแข่งขันเราจึงต้องสู้กับความรู้สึกเหล่านี้ทำหน้าที่ของเราพยายามให้เต็มที่เพื่อช่วยกันทำผลงานทีมกลับมาให้ดีขึ้นต่อด้วยกระแสคำวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบที่มีต่อผลงานทีมของเขาในเกมกับเอเวอร์ตันที่แม้จะสามารถเก็บผลเสมอกลับมาจากกูดิสันพาร์คได้แต่ภาพรวมฟอร์มเป็นเรื่องที่ถูกด่าหนักมากว่าเลวร้ายที่สุดเกมหนึ่งนั้นลูเบน อโมริมชี้แจงว่ามันยากเมื่อเราดูที่เกมเราต่างก็รู้พวกคุณเองก็รู้กระทั่งบรรดาผู้เล่นเองพวกเขาก็รู้เราขาดการเล่นที่เข้มข้นโดยเฉพาะในครึ่งแรกและครึ่งหลังเราเองก็ใช่จะปรับปรุงอะไรมากแค่รายละเอียดเล็กน้อยในการเล่นบอลจังหวะ2ที่ดีขึ้นเราไม่เสียการครองบอลกันเยอะในสถานการณ์ที่ไม่ถูกกดดันเราดุดันกันมากขึ้นในเกมป้องกันและเวลาเล่นกับบอลเราเปลี่ยนพลังงานในแนวทางที่เล่นผมเข้าใจดีถึงเสียงวิจารณ์เมื่อคุณดูเกมคุณก็แค่ก้มหน้ายอมรับมันและหาทางแก้ไขมันให้ได้จากนั้นเป็นคำถามเรื่องโปรแกรมต่อไปในวันที่ 27 นี้ที่ต้องกลับมาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งว่าความกดดันจะเป็นปัญหาอะไรไหมเพราะผลงานนับตั้งแต่อโมริมเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงมีผลงานเกมในบ้านที่เลวร้ายมากๆโดยเขาบอกว่าตั้งแต่ผมเข้ามารับงานวันแรกผมคาดหวังชัยชนะในทุกเกมที่ทำหน้าที่เกมในบ้านมันคือเรื่องของความรู้สึกที่คุณมีผมไม่รู้สึกถึงความกดดันแฟนบอลในโอลด์แทฟฟอร์ดนั้นยอดเยี่ยมมากๆคุณรู้สึกถึงแรงสนับสนุนได้เลยจนถึงตอนจบบางครั้งคุณเล่นได้แค่ครึ่งเดียวก็สัมผัสได้แล้วว่าแฟนบอลต้องการมันมากๆผมจึงไม่ได้รู้สึกว่ากดดันเราแค่ต้องหยุดคิดเรื่องเกมล่าสุดเพราะนี่คือเกมใหม่ที่สามารถเป็นเรื่องราวใหม่ที่แตกต่างได้ดังนั้นเราแค่ต้องกลับไปเล่นเกมต่อไปแค่นั้นสำหรับปีศาจแดงเกมกับอิปสวิชในคืนวันนี้ 26-27 จะเล่นกันในช่วงตี 2:30 ตามเวลาบ้านเราถือเป็นเกมที่โจทย์สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแค่ต้องพยายามชนะเก็บ3คะแนนให้ได้เท่านั้นนะครับหากว่าไม่อยากจะสุ่มเสี่ยงพาตัวเองไปกดดันในท้ายตารางใกล้กว่านี้ในช่วงท้ายฤดูกาลส่วนหนึ่งเพราะอิปสวิชคือทีมในอันดับ 18 ปัจจุบันกับ 17 แต้มส่วนปีศาจแดงมี 30 คะแนนซึ่งในแง่ของคะแนนหากสมมติอิปสวิชบุกมาชนะได้ที่โรงละครแห่งความฝันช่องห่างคะแนนของพวกเขากับปีศาจแดงก็จะลดมาเหลือ 10 แต้มกับเกมแข่งอีก 11 เกมเอาเข้าจริง 10 คะแนนมันก็ถือเป็นช่องห่างที่เยอะอยู่นั่นแหละครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าไม่อยากสุ่มเสี่ยงพาตัวเองไปตกอยู่ในวังวนท้ายตารางในช่วงท้ายฤดูกาลนี่คือเกมที่แมนยูไนเต็ดยังไงก็ต้องชนะเพื่อเป็นการทำให้มันชัวร์ไปเลยว่าคะแนนจะถูกตามไล่ล่ามาได้ยากขึ้นจากทีมในอันดับต่ำกว่าซึ่งก็น่ากังวลอยู่ตรงที่สถิติเกมในบ้านของยูไนเต็ด 6 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอโมริมพาทีมเก็บชัยได้แค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือคือแพ้ทั้งหมด 5 เกมอีกทั้งชัยชนะเกมเดียวจาก 6 เกมลีกในบ้านหลังสุดยังเป็นชัยชนะที่กระเสือกกระสนกว่าจะได้มาจากเกมพลิกชนะเซาท์แฮมป์ตันด้วยสกอร์ 3-1 ที่หากใครพอยังจำกันได้เกมดังกล่าวกว่าทีมของอโมริมจะหายใจโล่งกระช่วงท้ายที่มาได้มหัศจรรย์ฟอร์มของอามัดกดแฮตทริกช่วยทีมเอาไว้ มันไม่ใช่ชัยชนะที่ง่ายดายเลยทั้งที่เซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมที่แย่มากๆในฤดูกาลปัจจุบันและจองตั๋วตกชั้นแน่ๆแล้ว1ทีมแต่ขณะเดียวกันอิปสวิชคู่แข่งของปีศาจแดงในคืนนี้เองผลงานเกมเยือนก็ค่อนข้างแย่ชนะแค่2จาก12เกมเยือนในลีกเสียไป24ประตูนี่คือจุดที่อโมริมและลูกทีมต้องเก็บเกี่ยวประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะหากเกิดจับพลัดจับผลูโดนอิปสวิชบุกมากดคาบ้านเขาให้ความกดดันจะยิ่งทับถมเป็นเท่าทวีคูณแน่นอนทั้งต่อตำแหน่งของอโมริมเองและต่อภาพรวมสโมสรที่ตอนนี้ก็ช้ำไปหมดทุกสัดส่วนมากพอแล้วนั่นเองครับ